สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสร พานจรัส สคทห้าแปดขีดหนึ่งรหัสนักศึกษา ห้าแปดสี่เก้าหนึ่งศูนย์สองหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาสอนหน่วยที่ห้าค่ะ การจัดเอกสารและการนำเอกสารมาใช้งานค่ะ การจัดเรียงลำดับเอกสารในตารางนะคะ การเรียงลำดับเอกสารนะคะ ก็ เปิดโปรแกรมก่อนนะคะ ค่ะ การจัดเรียงเอกสารตามลำดับที่เลือกแถบเครื่องมือนะคะที่หน้าแรกนะคะ ก็จะเลือก Layout ก็คือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดเรียงเอกสารนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนการใส่เลขหน้าเอกสารนะคะ เข้าไปที่ แทรกนะคะ หมายเลขหน้าค่ะ ตำแหน่งปัจจุบันนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายตำแหน่งที่เราต้องการนะคะเลือกที่นี่ค่ะ จะขึ้นหมายเลขหน้าค่ะ การตั้ง การตั้งค่าเอกตั้งค่ากระดาษนะคะ ก็ไปที่โค้งหน้ากระดาษค่ะ ระยะขอบค่ะ ระยะที่เรากำหนดเองค่ะค่ะเราเลือกใส่ เลขตามต้องการที่เรา ต้องการนะคะ กดตกลงค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการสร้างจดหมายเวียนนะคะ การสร้างจดหมายเวียนก็ไปเลือกที่ Table นะคะ นั่นค่ะหัวใจนะคะ ก็ไปเลือกที่ตารางค่ะ นี่ค่ะของตาราง แล้วก็พิมพ์ชื่อไปนะคะ ชื่อ ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรนะคะ พิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการเลยค่ะ ก็พิมพ์ชื่อค่ะ แล้วก็ที่อยู่ค่ะ นี่ก็ใส่เบอร์นะคะ เบอร์ที่เราต้องการ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เซฟนะคะ เซฟเป็นตารางก็บันทึกค่ะ บันทึก บันทึกเป็นแล้วก็ไว้ที่เล็กแล้วใส่ชื่อเอาไว้นะคะ ค่ะ บันทึกนะคะ แล้วเราลองปิดงานนี้ก่อน เพราะว่าไม่สามารถเปิดงานใหม่ได้งานนั้น ก็เข้าไปที่ จดหมายนะคะ สั่งให้จดหมาย สั่งให้ สั่งให้พิมพ์จดหมายเปิดแฟ้มข้อมูลนะคะ สมมติว่าเราพิมพ์ไปนะคะ เราต้องการที่จะใส่จดหมาย เราก็ไปที่การส่งจดหมายเวียนนะคะ เริ่มที่จดหมายเวียน แล้วก็ตัวช่วยสร้างเอกสารนะคะ ก็กดถัดไป ถัดไปค่ะ จากนั้นที่มีอยู่ เข้าไปที่เดสก์ท็อปที่เรามันเซฟงานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตกลง ตกลงค่ะ ค่ะ เราก็ระบุนี่ค่ะ ก็จะได้ที่ หรือว่าเราจะแทรกชื่อตารางตรงนี้นะคะ ก็ใส่ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการพิมพ์ซองจดหมายนะคะ เลือกที่ เมนูนะคะ ค่ะ ก็ไปที่ซองจดหมายค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ กด ตกลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ การใส่ซองจดหมาย แล้วเราก็พิมพ์ตามเลยค่ะ พิมพ์ที่เราต้องการ แล้วก็ การพิมพ์เอกสารออกทางเครื่องพิมพ์นะคะ หรือปริ้นนะคะ ก็ไป ก็พิมพ์ค่ะ พิมพ์ ค่ะ ก็กำหนด กำหนดเครื่องพิมพ์ที่จะใช้พิมพ์นะคะ แล้วก็ กำหนดพิมพ์ทั้งหมด เอกสารทั้งหมดค่ะ แล้วก็ หน้าค่ะ กำหนดหน้าเอกสารที่เราจะพิมพ์ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ